มาค่ะ รอบแก้ตัวนะคะ ว้าว นี่นะคะ เราจะไปงานวันเกิด คุณแม่เขาอยาก เจ้าของวันเกิดเป็นคุณแม่นะคะ เขาอยากทานข้าวเหนียวสังขยาไข่ค่ะ เราจะเลยทำไปเซอร์ไพรส์นะคะ ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า โอ้ย ข้างหลังบ้านเป็นสวนสตรอเบอรี่นะคะ อย่างเยอะเลย ดูดูดูทุกคน กระโดดรั้วข้ามไปเอาได้ไหมเนี่ย มีเจ้าของอะ ว้าว Have any tree บรรยากาศนะคะ งานวันเกิด
พี่เตอร์มาละว่าบอกพี่เตอร์เนาะ เอาพี่เตอร์นะ
ใหญ่มากค่ะ คนติดตามเยอะแต่บ่โพสต์จักเทื่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่มีแอปนะคะ ใหญ่มาก
อันนี้ก็กินได้เลยเนี่ย
ซูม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 
แล้วทำไงอ่ะ จะได้ทำไงอ่ะ
สามกล่อง 50 นะคะ ใหญ่มาก ที่ไหนนี่ ยังเลิศอะ Oh my God.